กราบเรียนท่านประธานและ คณะผู้มาชี้แจงจากไทยพีบีเอสนะคะ ดิฉันกัลยา ใหญ่ประสาน สมาชิกวุฒิสภา กลุ่มที่ห้า เกษตรกรทำนาปลูกพืชล้มลุกจากจังหวัดลำพูนค่ะ ดิฉันสังกัดอยู่ กรรมาธิการสองคณะนะคะ กรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์ และกรรมาธิการการพัฒนาการเมือง การมีส่วนร่วมของประชาชน สิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภค ดิฉันก็เฝ้ามองดูประธานอนุกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคและประธานกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองว่าที่ผ่านมาเราได้ขอใช้บริการของสถานีไทยพีบีเอสมาช่วยในการทำการสัมมนาและก็เผยแพร่ความองค์ความรู้ในทั้งเรื่องของ การเตือนภัย จากอาหาร ที่มีสารพิษ พิธีกรที่มาเอง ตรวจเลือดแล้วก็ยังเจอว่ามีสารพิษ เหมือนที่ดิฉันเป็นตอนนี้นะคะแล้วก็ประธานกรรมาธิการการเมืองก็เป็นด้วยมีสารพิษในระดับเสี่ยงค่ะและเราก็รู้สึกว่า เราต้องขอบคุณสถานีไทยพีบีเอสที่ ให้ความร่วมมือกับการ ทำกิจกรรมของ สมาชิกวุฒิสภาเรา ในโอกาสต่อไป เรายังจะทำเรื่องของ ความมั่นคงอาหาร ในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศ และเรื่องของ อาหารที่ไม่ปลอดภัยในทุกวันนี้ที่ทำให้เกิด โรค เอ็น ซี ดี ก็ดีหรือว่าโรคมะเร็งที่ไม่สามารถรักษาได้ก็ดีเพราะฉะนั้น ดิฉันขอถือโอกาสนี้ ขอบคุณ และ ขอบคุณตระกูล ตันติวิทยาพิทักษ์ตั้งแต่วนิดาลัดดาวันมาจนถึงวันชัยด้วย ขอบพระคุณค่ะท่านประธาน
ครับ